วันนี้ก็จะมาขอตอบคำถามเหมือนกันนะคะ มีคนถามมาว่ามีถึง 20 สีนะคะ จะเลือกสีไหนดี วันนี้Dr.Oily ก็จะมาแนะนำนะคะ เป็น top five เลยค่ะ 5 สีที่ได้รับความนิยมนะคะ ซึ่งเราเปิดตลาดมาประมาณเกือบ 2 เดือนเนี่ยนะคะ จะพบว่า 5 สีเนี่ยยอดฮิตมาก แล้วเดี๋ยวจะแต้มสีให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากสีแรกก่อนค่ะ สีแรกนะคะ ต้องยกให้ number 02 เลยค่ะ 02 เนี่ยจะเป็น pale pink นะคะ เดี๋ยวลองดูสีกันนะคะ เห็นไหมคะ สีจะเป็นแนวนี้ค่ะ จะเป็นชมพูหวานๆนะคะ เหมาะสำหรับวันที่เราต้องการลุคที่เป็นแนวแบบผู้หญิงผู้หญิงสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นแนวหวานๆนะคะ เป็นสีชมพูแบบนมเย็น สวยน่ารักทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งสีนะคะที่เป็นที่สนใจแล้วก็คนเลือกซื้อมากเลยก็คือ number 04 นะคะ number 04 จะเป็น coral นะคะ จะเป็นออกแนวส้มชมพูนิดนึง ลองดูสีของเขากันนะคะ นี่ค่ะ 04 เห็นไหมคะ จะต่างจาก 02 นิดนึงค่ะ เขาจะเป็นออกแนวสีชมพูอมส้มนิดนึง ซึ่งก็สวยงามมากเช่นกันนะคะ เอาไว้พิจารณาได้นะคะสาวๆ แล้วก็แมทได้กับทุกชุดทุกสีทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับสาวๆ วันไหนที่ต้องการลุคแบบชมพูเข้มๆนะคะ น่าสนใจมากๆสำหรับสีนี้เลยค่ะ Hot Pink นะคะ Hot Pink จะฮอตจริงๆค่ะ ฮอตสมชื่อเลย ลองมาดูสีนะคะ กับความเข้มของเขานะคะ นี่เห็นไหมคะ สีก็จะชัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีแนวชมพูเข้มๆ สีนี้เนี่ยก็เป็นสีที่ยอดนิยมเหมือนกัน เพราะว่าทาแล้วเนี่ยโอ้ติดดีมากนะคะ แล้วก็เห็นความเป็นชมพูชมพูได้ชัดเจนทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ สีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับสียอดฮิตค่ะ number 11 ค่ะ Tiger นะคะ number 11 Tiger นะคะ สีจะออกเป็นแนวแบบส้มอิฐนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจดูนะคะ นี่แหละค่ะ ส้มอิฐจ้านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นสีเดียวกับที่ทามาด้วยนะคะ เพราะว่าโดยตัวเองเนี่ย สีส้มอิฐก็จะเป็นอะไรที่เราแมทได้กับทุกชุดทุกสีทีเดียวนะคะ นี่สังเกตได้นะคะ อันนี้เป็นสี number 11 นะคะ ขายดีมากนะคะ วันนี้ก็ขายได้หลายแท่งเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะฮอตมากสั่งผลิตมา ซ้ำมา2ครั้งแล้วนะคะสำหรับเบอร์นี้เลยค่ะ number 17 ของเราค่ะ 17 นี่จะเป็น Berry Nude นะคะ สีนี้จะออกแนวหวานๆแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองให้ดูนะคะ นี่สวยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะออกแบบชมพูนุดๆนิดนึงนะคะ นี่เทียบสีกันได้เลยนะคะ สวยมาก แนะนำนะคะสำหรับ5สีที่น่าสนใจแล้วก็สีอื่นๆนะคะ ก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามเฉดสีที่เรามีให้นะคะ แต่ว่า 5 สีเนี่ยก็เป็นอะไรที่อยากแนะนำนะคะ ให้สาวๆเนี่ยมีติดไว้นะคะ แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นดีๆค่ะ จากแบรนด์ลิปสติก Dr.Oily นะคะ ขอบคุณค่ะ